ก็ต้องขออนุโมทนาอีกครั้งหนึ่งที่คณะกรรมการพยายามนะชักชวนกัน อาจจะมีขาดตกบกพร่องบ้างเกี่ยวกับงานประจำปี แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะเพื่อจะให้พัฒนาขึ้นไป เพื่อจะให้ มั่นคงถาวรสืบต่อไป เจตนาคณะกรรมการได้ปรึกษากันอย่างนั้นนะคุณโยม โดยรวมแล้วเรา ทำเพื่อศาสนาทำเพื่อวัดนะทำเพื่อส่วนรวม ไม่มีของผู้หนึ่งผู้ใดนะ อาตมาภาพในนามตัวแทนคณะสงฆ์ก็ได้ปรึกษาคณะกรรมการ อยากจะให้ มีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคุณโยมไม่ให้มันอยู่เหมือนเดิม แต่ทีนี้รูปลักษณ์ที่หลวงพ่อเสน่ห์ครูบาอาจารย์ท่านได้ทำเอาไว้ นะมันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้ว เป็นนิมิตหมายที่ดีอยู่แล้ว เพียงแต่เรามาปรึกษากันว่า อันไหนมันชำรุดทรุดโทรมเราจะเติมให้มันเต็มให้มันดีอยู่ในรูปแบบเดิม อันไหนที่บูรณะสปฏิสังขรณ์ได้ อันนี้คือเป็นเจตนาของอาตมาภาพและคณะกรรมการได้ปรึกษากันอยู่ตลอดเวลานะไม่ได้นิ่งเฉยนะคุณโยมนะไม่ได้นิ่งเฉย เพียงแต่ว่ารอเวลา นะรอเวลาพร้อมปัจจุปัจจัย ต่างๆ บางครั้งบางอย่างมันไม่พร้อมก็ทำไม่ได้ นี่คือเหตุผล นะเหตุผลจริงเลยเนี่ยคุณโยมนะ ถ้าเราเข้ามาวัดเราจะรู้ ถ้าเราอยู่ภายนอก เราคุยข้างนอกเราก็ไม่รู้นะคุณโยมนะ ถ้ามาคุยที่ประชุมที่วัด มาประชุมพร้อมๆกันนี่เราจะรู้ทันทีนะอยู่นอกวัดบางทีก็ไม่รู้หรอกเป็นเรื่องปกตินะคุณโยมเนาะอ่ะต่อไปก็รับพรจากคณะสงฆ์